มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ ทรู กันบ้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการมาอัปเดตในเรื่องของระยะเวลาในการสมัครของแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยเราจะกลับมาพูดคุยรายละเอียดกันนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับหลายท่านเนี่ยที่เจอ ในช่อง YouTube นะครับหลายๆช่อง ช่องหลักก็คือช่องบ่าวจอมเน็ตซิมนะครับเป็นเทป master ที่ออกอากาศหลักๆทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมและหลังจากนั้นช่อง YouTube อื่นๆเนี่ยก็จะนำเทปมาออกอากาศซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เจอเทปนี้ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ช่องไหนก็ตามแต่ครับฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ ทีนี้เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลากับเรานะครับมาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันเลยนะครับเป็นการตัวที่ขยายระยะเวลาในการสมัครไปจนกระทั่งถึงวันที่ สิ้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับของ ทรู ในระบบเติมเงินเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับชื่อว่าเน็ตแรงม้าคูณสามคูณสามยังไงเมื่อก่อนมันเป็นสี่เมกครับราคานี้นะครับแล้วก็คูณสามมาเป็น สิบสอง เมกะบิต per sec ครับเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับย้ำว่าเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลด speed เน็ตไม่ลดความเร็วอันนี้ตัวจริงเสียงจริงของแท้ครับแต่เงื่อนไขเดียวก็คือว่าห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวไม่งั้นเขาจะลดความเร็วของเราลงครับ คุณผู้ชมเอามาใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมได้ไม่มีปัญหาคุณผู้ชมเอามาใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิมได้ไม่มีปัญหาหรือคุณผู้ชมใส่ในโทรศัพท์มือถือแล้วปล่อย hotspot ให้กับทุกคนในบ้านได้ใช้งานอันนี้ก็ทำได้ไม่มีปัญหาหรือปล่อย hotspot ให้กับเพื่อนๆของเราได้ใช้งานในแก๊งในกลุ่มของเราได้ใช้งานเนี่ยอันนี้ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันครับแต่ปัญหาตัวเดียวคือห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวเขาจะลด speed ของเราลงเดี๋ยวเขาจะลดความเร็วของเราลงนะครับถามว่าโหลดบิตคืออะไรโหลดบิตคือโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่ใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลครับเวลาเปิดโปรแกรมโหลดบิตเนี่ยข้อมูลมันจะดึงเน็ตเยอะมากครับเน็ตมีความเร็วกี่เมกเนี่ยมันดึงเน็ตไปหมดเลยครับเครื่องอื่นไม่ต้องทำอะไรแล้วครับในระบบเครือข่ายนั้นเน็ตจะช้าเลยครับถ้าเมื่อไหร่ที่มีการเปิดโปรแกรมโหลดบิตขึ้นมานะครับ แล้วทีนี้มาดูรายละเอียดของเราครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยทุกเบอร์นะครับขอให้เป็น ทรู ในระบบเติมเงิน สามจี สองจี สองจี มันยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมตอนนี้ สามจี สี่จี ห้าจี นะครับระบบไหนก็ได้ขอให้เป็นระบบเติมเงินนะครับระบบ สามจี สมัครได้ระบบ สี่จี สมัครได้ระบบ ห้าจี สมัครได้ขอให้เป็น ทรู ในระบบเติมเงินเท่านั้นเองนะครับเน็ตตัวนี้ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว สิบสอง เมกะบิต per sec มี สอง ราคาให้กับคุณผู้ชมได้เลือกกันนะครับแบบ เจ็ด วันกับแบบ สามสิบ วันเรามาดูในส่วนของแบบ เจ็ด วันกันก่อนนะครับแบบ เจ็ด วันนี้ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทอันนี้รวมภาษีแล้วนะครับโปรโมชั่นทั้งหมดนี้นะครับรวมภาษีแล้วครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปคิดภาษียุ่งยากแล้วครับ เรารวมภาษีมาให้กับคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทนาน เจ็ด วันนี้รหัสในการกดสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดห้า หกห้า ดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด แปดศูนย์แปด สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ย้ำรหัสอีกครั้งนึงครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันแปดห้าหกห้า ดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปด สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็น สามสิบ วันนะครับ สามสิบ วันนี่ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทครับ รหัสในการกดสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันแปดห้าหกหก ดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์แปด สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ นี่คือรหัสในการกดสมัครย้ำอีกครั้งนึงครับ แบบ สามสิบ วันราคา สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท อันนี้รวมภาษีแล้วนะครับ กดรหัสดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันแปดห้าหกหก ดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์แปด สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ เบอร์ใหม่เปิดเบอร์มาไม่เกิน เจ็ด วันครับ ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็เบอร์เก่า เบอร์เก่าที่มีการใช้งานเน็ตแบบ สามสิบ วันมาก่อนเนี่ยนะครับ เก่า ตั้งแต่ หนึ่ง เดือนขึ้นไปครับ นะครับ เก่าตั้งแต่ สามสิบ วันขึ้นไป แต่ในช่วง สามสิบ วันแรกนั้น คุณผู้ชมจะต้องสมัครเน็ตแบบ สามสิบ วันมาก่อน ถึงจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ถ้า สามสิบ วันแรกไม่เคยสมัครแพ็กเกจแบบ สามสิบ วันมาก่อนเลยนะครับ คุณผู้ชมก็สมัครอันนี้ไม่ได้นะครับ แต่ลองกดรหัสดูก่อนก็แล้วกันครับ ถ้ากดรหัสดูแล้วมันบอกว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพอ อันนี้คือสมัครได้แน่นอน แต่ถ้าบอกว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้ให้ดูแพ็กเกจอื่น อันนี้คือสมัครไม่ได้นะครับ ถ้าให้ดูแพ็กเกจอื่นคือสมัครไม่ได้ แต่ถ้าถ้าบอกว่ายอดเงินไม่เพียงพอ อันนี้คือสมัครได้ นะครับ ดูข้อความแค่นั้นแหละนะครับ ทีนี้ย้ายค่ายมาครับ ย้ายค่ายมาเนี่ยก็คืออ่าคุณผู้ชมต้องสมัครให้เสร็จภายใน เจ็ด วันของการขึ้นสัญญาณ ทรู นะครับ ย้ายค่ายจากค่ายไหนมาแหละ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ย้ายจากค่ายโน้นมาลงค่าย ทรู ย้ายจากค่ายนั้นมาลงค่าย ทรู เมื่อขึ้นสัญญาณ ทรู ปุ๊บเนี่ยจะต้องดำเนินการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ให้เสร็จภายใน เจ็ด วัน นะครับ ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วมันสมัครแพ็กเกจไม่ได้อีกครับ คุณผู้ชมจะต้องย้ายออกไปสัก หนึ่ง วัน สอง วัน แล้วค่อยย้ายกลับเข้ามาใหม่อีกนะครับ นี่คือวิธีการแค่แก้ปัญหานะครับ หลายๆท่านบอกเออขี้เกียจซื้อเบอร์ใหม่ไง ขี้เกียจซื้อเบอร์ใหม่อยากจะใช้เบอร์เดิมเนี่ยแหละอยากจะใช้เบอร์เก่าเนี่ยแหละนะครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือย้ายออกไปค่ายอื่นก่อนสักหนึ่งวัน แล้วค่อยย้ายกลับมาใหม่ สถานะคุณก็จะเท่ากับการเป็นเบอร์ใหม่นะครับ ย้ายค่ายเข้ามาเนี่ยสถานะเท่ากับการเป็นเบอร์ใหม่ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นเบอร์เก่าของ ทรู มานานแล้ว แล้วสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้ไม่ได้ไม่เข้าเงื่อนไขคุณย้ายไปค่ายอื่นก่อนครับ ย้ายไปค่ายอื่นสักหนึ่งวันนะครับ ให้มันขึ้นค่ายให้มันขึ้นสัญญาณค่ายอื่นก่อนสักหนึ่งวัน แล้วค่อยย้ายกลับมาใหม่เป็นเป็น ทรู พอขึ้นสัญญาณ ทรู ปุ๊บคุณผู้ชมสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลยครับ ย้ายกลับเข้ามาเนี่ยเป็นสถานะคือการเปิดเบอร์ใหม่แล้วครับ นะครับ สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้แน่นอนนะครับ ย้ำรหัสอีกครั้งหนึ่งครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันแปดห้าหกห้า ดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปด สี่เหลี่ยมและโทรออกเนี่ยเป็นของราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทนาน เจ็ด วันนะครับ แล้วก็ส่วนราคา สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนาน สามสิบ วันนี้กดรหัส ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันแป ห้าหกหก ดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปด สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ ทรู ที่นำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมกันในตอนนี้นะครับ เป็นโปรโมชั่นที่หมดเขตสมัคร สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ก็คือเมษายนกันทั้งทั้งเดือนนะครับ สามารถที่จะกดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้ต่อนะครับ แล้วก็เป็นการต่ออายุอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับ คุณผู้ชมใช้กันไปเรื่อยๆ ก็ต่ออายุอัตโนมัติกันไปเรื่อยๆนะครับทุกๆ สามสิบ วันคุณผู้ชมเติมเงินตั้งไว้ เดี๋ยวระบบก็จะต่ออายุอัตโนมัติให้เองนะครับลืมเติมเงินนะครับ ระบบก็จะต่ออายุให้เองอัตโนมัติเหมือนกันครับ เพียงแค่คุณผู้ชมเติมเงินเข้าไปในระบบ เดี๋ยวระบบก็จะต่ออายุอัตโนมัติให้เองนะครับ เติมเงินตั้งไว้ พอถึงเวลาปุ๊บระบบก็จะต่ออายุอัตโนมัติ เกินไปแล้วลืมเราเติมเงินซ้ำเข้าไปครับ แล้วระบบก็จะต่ออายุให้เองอัตโนมัติทันทีครับ นี่คือโปรโมชั่นจากทางค่ายของ ทรู ในระบบเติมเงินนะครับ ติดต่อข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ทางเพจ Facebook ก็ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลแล้วไปดูที่เป็นของสาขามานัง ศูนย์เจ็ดสี่ จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับ สาขาอื่นๆติดต่อได้ เพจในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็สามารถติดต่อได้ทุกเพจเหมือนกันที่เป็นในเครือนะครับ รวมไปถึงทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ติดต่อได้เลยนะครับ สาขามานังเป็นเบอร์ เบอร์เขาเรียกว่าเบอร์เบอร์ที่ติดต่อได้สะดวกนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ติดต่อทางไลน์ร้านจะสะดวกที่สุดนะครับ เพราะว่าติดต่อทางไลน์เนี่ยมันจะมีระบบแจ้งเตือนให้กับร้านทราบ ส่วนติดต่อทาง Facebook เนี่ยบางทีมันไม่มีระบบแจ้งเตือนมานะครับ ร้านก็ตอบข้อมูลนะครับคุณผู้ชมช้านิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นติดต่อทางไลน์เนี่ยมันจะมีระบบแจ้งเตือนปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังขึ้นมานะครับ ร้านจะได้ตอบข้อมูลให้กับคุณผู้ชมได้แบบเร่งด่วนกันนะครับ ทีนี้การแอดไลน์มี สอง วิธีนะครับ แอดไลน์มี สอง วิธี แอดไลน์วิธีที่ หนึ่ง ก็คือผ่านเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด แอดไลน์ด้วยวิธีที่ สอง ก็คือผ่าน ไอ ดี นะครับ ค้นหาเลย S A R A W U T C O M P U T E R ไม่มีข้างหน้าของการแอดไลน์ผ่าน ไอ ดี นะครับ พิมพ์ตรงๆไปเลยว่า S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ นี่คือช่องทางในการติดต่อผ่านไลน์ค้นหาไลน์แอดไลน์เพิ่มเพื่อนในไลน์กันได้เลย ผ่านเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ผ่าน ไอ ดี ไลน์ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ นี่คือแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ ทรู ที่นำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ ขยายระยะเวลาในการสมัครไปจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโปรโมชั่นอะไรมาใหม่ หรือมีการอัปเดตข้อมูลอะไรใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวจะนำมาบันทึกเทปแล้วก็ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ